เลย เราจะไม่ถูก
ยิงไม่เป็นเนี่ยเป็น แต๊ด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 
แล้ว ไม่
โอ้ยเหยียดแหม
First blood.
รับได้รับได้
มันเลือก
Triple kill.
สองตัวเลยนะจริงๆนะ
เพื่อนที่60มีคนนะที่60 60มีคนนะ60มีคน
ยิง จกรถกินดู มาเลยพี่เลือกว่าตาย
ไม่เราถูก
ตายตายมาแล้ว
มายกเราหน่อย ถูกเลสโซน นี่วามมันนี่เฮียทุเรศโซนเยอะเลย
First blood.
คือพูดได้ตัวเนาะ
เดือนนั้น
ยับยับยับตัว ตัวที่ขึ้นมาก
โอ้ยเหยียดแหมมันเจ็บแล้วนี่ไปเลือกว่าตอนนี้ นั่นหัวล้อที่มันได้ยัง
ตัวสองก็ช่วย
Double kill.
เอ
Double kill.
อสวย อุตส่าห์ได้สองยาวจะชอบไปตัวนั่นแหมมแม่ชาติ
พี่ตายพอดีเลย
เออผีตายก่อน ไอตัวนั้นมันมาสองตัวไงถึงผีทำไม่ทัน ไอ้ท่านมันไม่มีมุงงั้นผีไม่จะตายแต่เดี๋ยวมันกลางมุงแหมม
ได้เลี้ยง
ไป
โอ้ยเหยียดแม่สองตัวเลย
เอาอย่างนี้
First blood.
กันเลี้ยง
มันชุบเพื่อนข้างบ้าน
เอาเลยบนเลี้ยง
ด้วย เออเออเออสวย ข้างหลัง ได้ยินเสียงข้างหลัง สวยลมเร็วลมเร็ว
Double kill.
เลือดตัวเดียวพี่เลิฟเอ้ยเก็บปืนมาฟากด้วย
มา เดี๋ยว
ไม่ไม่เอ๊ะเอ๊ะนี่เอ็มพีไฟ
ได้ได้
เฮ้ยดื้อเลือดตัวเดียวไม่น่าเลยเพื่อน
โอ
โอ้เก็บหมดเลย
้ย
อยู่ในบ้านไม่อ๋อโนอยู่ข้างล่าง
Double kill. Triple kill.
โอ้ หลาทิศเดียวเนาะ
บ้านดาวเลยยำเป็นนี่เพื่อนกูยังว่าออกเป็นหนังเก็บของเลย อืม เป็นหนังเก็บของเพื่อนอย่าไปหนัง ไม่ต้องเล่นเนาะ ถ้าเก็บสามตัวเลยเป็นหนังเก็บของ
น้ำตาไหล ฉัน
เออ
พี่เลิฟดูไฟนั้นไว้เดี๋ยวพี่ดูไฟนี่ไว้ มันกลางมุงเลยแล้ว ชุบเลยพี่เลิฟชุบชุบได้เลยชุบได้เลย
First blood.
อืมเรื่องก้อน
เดี๋ยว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  อย่าข้าหลังกลองข้างหลังพี่เลิฟมัน หลังกลองข้างหลังพี่เลิฟหน้าระวังนะ มึงก็หลอมเหมือนแล้ววะ
เออตัวบอสนี่บอสบอสบอส
Double kill.
ตัวเองผมดาวไอ้ ที่ตู้ครับ บอกนะ
เอามาลั่งแล้วเหยียดแหมเปรตนี่ มี MP5 ปะวะ เอา
ติดตุ้นเลย
เออปีซีซูนก็ยังดี
เสียงกระโดดเสียงกระโดด เสียงวิ่งมา
Double kill.
อุ้ย
ไม่ใช่เก่งไหวมันออกคนหนึ่งสามสามสี่
เออ ตามที่ยังเอาไม่ลง
เดินเสื้อแค่เดินเป็นบอสเนี่ยบอสเล่นอยู่ เดี๋ยวนี้ไม่เอาจริง เราเบรกให้ไม่ไหวเว้ย
<laughs> อย่าบน <laughs> อย่าบน ยิงไป อย่าบน
แบบอยู่ดีท่าแล้วเราดันมาแล้ว
หยุดแหม มันสัตว์รู้หน้าตั้งมา
First blood.
ไอ้เหี้ยดอได้ ตามมาเลยไปเลยตามเลยเออตามมาได้หมด
Double kill.
เหลือสองตัวแล้วเพื่อนเพื่อนขึ้นไปเลยเพื่อนขึ้นไปเลย
ยังไม่ดันมาอีกเหลือสองตัวยังไม่ดันมาอีก ไม่ดันมาช่วยอีก
ดันไปช่วยเลยมันเหลือสองตัวแล้วอยู่ข้างด้านหน้าด้านหน้า
ตั้งไอ้วออยู่อะ
ด้านหน้าด้านหน้าเอออ้อมคนละคนมา
แบบกูก็อยากเล่นเดี๋ยวลอง กล้าหน่อย
เกินไปเลยแต่ไม่เห็นเพีย อ๋อนี่เจอเลยเพื่อน ไม่ยิง เพื่อนกูไม่ยิง โดนระเบิดตายตาย
Double kill.
อืม
<laughs> ทำไมตายแล้วกูอะไรแล้วเพื่อนกูน่าตาย <laughs> ไปเริ่มมีปืนได้มั้ง
เอามีเคฟประมาณ
เอาความมาเอาความมาเดี๋ยวผีสื่อ MP40
ลุกลุกทุ่นบอนะ
เออพอเร็ว แถวนี้ก็โคลุยเลย ลุยยิงตายไม่ตาย
มันเสี้ยวไขมันอยู่
มาแล้วมาแล้ว
ทุกที
โอ้ยเจ็บนักเจ็บนักตัวเทบาเลียน เอาเหยียดแม่ข้างหลังข้างหน้าพี่เลิฟนั่นมันหนังยวน มันเจ็บนักตัวเนี้ย
โอ้ย
First blood.
เออมาจัดระเบิดด้วยนี่เผื่อเนอะฉุกก่อนตะ ด้วย เลือดซ้ำ นั่นนั่นไปเลิฟข้างหน้าไปเลิฟนุ่ง นั่นนั่น เออตัวนั้นตัวบอส สวยเหลือตัวเดียวเออสวย
Triple kill.
เพื่อนเราก็เหมือนได้เป็นบอส <laughs> สื่อคิดกูเหลียวมันยิงไม่ถูก <laughs> โอ้ย ไม่รู้เจ้าเลย
ลองอย่างเดียวนี่ฝ่ายนู้นคิดขู่นะเกมนี้เกมตะขึ้นนะ
กลัวระเบิดอย่างเดียวนี่ ไม่จะกลัวไรผีอะ มาแล้วข้างล่าง
ด้วย
มันล้มแล้วตัวนึงมันล้มแล้วตัวนึง มันล้มแล้วตัวนึง
First blood.
มันมีตัวโคพายมันอยู่
เฮ้ยผมซ่องทำได้ทำเลย ได้ซ่องเฮ้ยถูกเลย
ไหนวะ
ชุบชุบไม่ทัน ตั้งไอ้วอตั้งไอ้วอตั้งไอ้วอ
Triple kill.
โอ้
เฮ้ยเก็บซ้ำเลย
ย ฟุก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  ฟุก MP40 ลูกซองไม่ได้เหลือง MP40 รูดเข้าหัวเพเลยไปแล้ว
ซ้ำเลย
ถ้าไม่ได้ MP40 จะชอบตัวนู้นเรียบร้อยแต่เดียว อุตส่าห์เกตาย
รุนระทึก
เออเปืนลมหมดแล้วเราก็ใจไม่ดีรูดเหยียดแหม่มรูด MP40 ได้เลย ทีหลังจะไปเล่นเลยสักอย่างนี้เบรกก่อนเอา MP40 ก่อน
เดี๋ยวดูคลิปผมเสร็จแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ